ทำไมภาพเป็นอย่างนี้ เอาเป็นว่าเล่นดีกว่า รู้มันเป็นไรวะเนี่ย โอเคมันมาเล่นกันเลยดีกว่า เราไปแล้วถังญี่ปุ่นอันนี้ผมเล่นในโหมด เจ็ด วี เจ็ด นะเราจะไม่จะเล่นนะเราจะมีกิจกรรมนึงอยู่ โอ้ซึ่งนั้นน่าเอาไปแล้วกิจกรรมเอารถถังอเมริกาไอ้กุชชี่อะไรสักอย่าง เอ้ยทำไง ที หก อี หนึ่งกุชชี่นะ <coughs> ใช่มันก็จะมีโหมด เจ็ด วี เจ็ด มาให้เราเล่น <coughs> นะ ใช่ ที่น่าจะที่แบบ มันเพิ่มอะไรนะ มันเขียนว่าไม่ใช่ใช่ไม่ใช่รถถังอเมริกาไม่ใช่ เอ็ม เอ็ม กระโปง ยิงไปหนึ่งนะคือกระโปง คนยิงเพื่อนแล้วไม่กี่นัดเพื่อนเราเหกเลย ไม่นะมันนั้นคมเขี้ยวมาหาเราแล้วทำไงครับถอย เด้งเลือดมันเต็มถูกยิงไปหนึ่งนั้นเลือดลดเลือดลดมากเลย ไอ้เหี้ยแพนเซตูฮะไม่ใช่สิ ทำไงครับเจแพนเซอร์อย่างนี้คุณโอ๋ยดีครับรอ รอการยิง ไหนมันจะสู้วะไอ้เหี้ย แค่เดี๋ยวเอาสักถึงแค่ แล้วคันมันโดดเดี๋ยวว่าจะเป็น โอ้โห อีหนึ่งเป็นซี่ได้ยังไงเออ นี่ถึงว่าจะได้เก่งเลย เออ รอเออ ตีตะขาบแหงเอา เพื่อนกูก็แหง แพนเซอร์ดีดี ไม่รู้แล้วกูจะเล็งไปทางไหนดีเนี่ย ไม่รู้เลย ถอยถอยถอย ตีสองก่อนหนึ่งครับ ว่ากูตาย มาตายสิครับ เพื่อนแต่ละคนแม่งก็เล่นอะไรไม่รู้ ไอ้ชายไม่เคยเชื่อ มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะแต่ตัวก็ไม่ยิงเลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าแหกกระโดดลุมยิงขนาดนี้ไม่แหกก็บ้าแล้ว ไอ้กริซซี่คันเดียว มันเอฟใส่เป็นเหี้ยอะไรกัน มันก็ต้องโดนลุมสกรรมยิงใส่ สุดยอดครับพี่น้อง พี เอ็ม จี ไม่ใช้เวลาไปห้านาทีก่อนนะในตอนคลิป ว่ากูเปลี่ยนเป็นเรื่องของเยอรมันน่าจะดีอ่ะ ไอ้เหี้ยคันนี้ต้องมาเล่นนะไม่ใช่อะไรหรอก ให้ได้บอกก่อนนะเพื่อนผมพี่ถังอะไรบ้างคือ ที หนึ่ง อี หนึ่ง กริซลี่ชื่อนี่ก็ไม่คิดจะเล่นเลยเพราะว่ามันปลดล็อกแล้วขังขึ้นไม่ได้ ทีนี้ก็จะเอาเชอร์แมนอันไฟฟ้าและสอบอังกฤษส่วนอันนี้ก็เอา เค วี สอง อันนี้เอาเชอร์แมน ส่วนอันนี้เหรออันนี้เป็นอัศจรอันนี้เดี๋ยว มาดูสายแบบนี้ อันนี้เนี่ย ทางฝรั่งเศสจะให้เล่นเป็นรถถังยันพิฆาตส่วนญี่ปุ่นเนี่ย เจ้าในส่วนของคอนนี้เลย ลูกก็ไม่หนาดีครับ เคยแล้วแพนเซอร์กูไปแจ็คพอตเจอไอเชี่ยนั่นพอดี นี่ขับแพนเซอร์อยู่ดีกูไปแจ็คพอตเจอแม่งกูโดนยิงนัดเดียวกูแหกเลยไอสัตว์ ยิงกูนัด นั้นเข้าเต็มกำเต็มกำหน้าเลยเฮีย โดนนัดเดียวเกือบแหก โดนนัดเดียวดิกูแหกเลยไอสัตว์ส่วนกูยิงนัดหนึ่งมันไม่แหกนะมึงเลือดเยอะจัดเรื่องเจ็ดร้อยกว่าไอสัตว์โคตรหนาเกาะ โอ้ กูเจอมันอีกแล้ว พี่ ไอ้คันนี้มันอยู่ตรงหน้าเลยถึงเหลือ กูเจอคันนี้ทีไรกูรู้สึกไม่ดีตลอดอ่ะ ไอ้เฮ้ยเปลี่ยนมือเลย เอ๊ะมันต้องยึดนะครับเป็นหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มันต้องเสียเลย เฮ้ยฟังแล้วก็มีเหมือนกันเลย หรือจะฆ่าเราตรงให้หมดก็ได้นะ เจอกับรถถังสายสิบ เอาอีกแล้วให้พวกโยนเกมเขา เพื่อนกูแม่งแจ็คพอตไปเจอดุงเชี่ยอะไรเยอะจังวะนั่นน่ะ แจ็คพอตแตกเลย หนึ่งเพื่อนกูเลยแจ็คพอตแตกเลยเจอดุงสตูเลย ใครเชื่อแม่นมึงเก่าอ่ะอืม
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
มึงดวลแพนเซอร์ไปเลยสัตว์
ปีตะขาบถูกยิง
นี่นี่
มันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เรายิงเขาเต็มเต็ม
เออเคบีหนึ่งแล้ว
รถถังข้าศึกเสียหายแล้ว
เชอร์แมนมันจะแหกแล้ว เชอร์แมนมันจะแหกแพนเซอร์ ไอวีจีตรงนี้ นี่
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้
ไอเพอร์ทีสองสี่หนึ่ง อุ้ยเหี้ย อ๋อเหี้ยเพื่อนเราแหกแล้วหนึ่งคน มึงไม่สนมึงสนไม่รู้นะ
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
พอเลยมึงยิงกูไม่โดนกันสักนัดไอ้สัตว์มีโดนอยู่เดี๋ยวเคยเชิญมายิงโดน ไปละ
เข้าเป้าแล้ว
ฮ่าฮ่า ยิงเลยกันไม่รู้เรื่อง ยิงไม่ไอ้เหี้ยไม่ตาย อีกยี่สิบห้านัดไม่อีกยี่สิบห้านัดอีกยี่สิบห้าพ่อไม่ให้กูยิง โอ้โหเคหนึ่งกูเห็นแล้ว พ่อประการโดนอย่างไรก็เหตุครับพี่นี่
เราแค่สะกิดมันเอง
ไอ้เหี้ยไฮเปอร์ของแท้กูยิงไม่เข้าเลย อุ้ย
เราตอกฝาลงมันแน่
ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเจอคัน ฉันเจออะไรมันเจอไอ้เชี่ยนี่อีกเลย เจออะไรไม่เจอมันเจอไอ้เชี่ยนี่อีกเลยไอ้แม่งเลย โอ้ยเหี้ยเพื่อนเหกแล้ว โอ้ยเหี้ย เล่นอีกแล้วไอ้สัสเลย กูเล่นไอ้เหี้ยนี่แม่งเลยแล้วกันไอ้สัส ก่อนตายเอาฆ่ามันก่อน ก่อนตายก็จะฆ่า
รถถังข้าศึกถูกทำลาย ยิงได้เยี่ยมมาก
โอ้ย
เสร็จกัน รีบหนีเร็ว
มันสู้ไม่ไหวอ่ะ <coughs> เกมนี้จะเล่นนานนะ ไม่ฉุกใจ จะเล่นอีกหนึ่งเดี๋ยวก็น่าจะพอแล้ว พี่ใจเย็นนี่พี่อยากใจเย็นนี่ โอเคเป็นเรื่องปิดคลิปขอตัวอำลาแต่เพียงเท่านี้ แค่ ข้างบนนี่เสริมก่อเข้าไปจะกลายเป็นเพนเซอร์ สาม จี วิ่งจะกลายเป็นเพนเซอร์ โฟร์ จี เลย ไปคืนหน้าขอตัวอำลาแต่เพียงนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า นะ นะครับผม ขอสิบได้เหมือนเดิม เอิมเดี๋ยวมันลงอันนี้เลยแต่ไอ้ไฮไฮดอทไอโออ่ะขออันนี้เป็นช่วงประชาสัมพันธ์นะคะไฮดอทไอโอขอเลย ขอไม่ทำแล้วแล้วกันเพราะว่ามันน่าเบื่อมาก อ่านะไม่ได้เป็นคนหาแล้วก็ลบทิ้งไปแล้วด้วย ที่จะมีอยู่ประมาณสามคลิปหลักๆเหมือนเดิมก็คือหนุ่มโคเนี่ยจะอันดับสองครับหนึ่งบอกฉันจะอันดับหนึ่งเลยแล้วก็โลบอกตามมาอันดับสาม มานะเช่น